สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ในส่วนสำคัญก็จะเป็นการทดลอง จากที่ได้ใช้ อัดวิดีโอทั่วๆไปโดยใช้มือถือ ตอนนี้ความจริงแล้วไม่ได้ Zoom หรือว่ากำลังคุยกับใครนะคะ แต่ว่าเป็นการทดลองว่าถ้าเผื่อเราอัดวิดีโอโดยผ่าน Zoom เนี่ย แล้วก็ กำหนดภาพข้างหลังจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไง ก็มี อะไรให้ใช้เทคโนโลยี ในลักษณะไหนอะไรอย่างไร เผื่อวันภายภาคหน้าเนี่ยจำเป็นก็สามารถที่จะใช้ในวิธีนี้ได้ วันนี้ อยากที่จะมาคุยด้วย ในเรื่องของความเคยชิน คุ้นชิน
ตอนที่ยืนหน้ากล้องนั้นก็คิดว่าประมาณสัก 1 เมตรกว่าๆ แล้วพอภาพออกมาอย่างนี้แล้ว สีก็จะเข้มแล้วก็ออกดำ พออัดเสร็จแล้วมาดูภาพที่ Zoom เขาอัดไว้ให้ ตอนที่เป็นสวนหญ้าข้างล่างนั้น เวลายืนจริงๆเนี่ยในจอภาพแล้วมองไม่เห็นเลย พอออกมาเหมือนเราลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งในการทำคลิปโดยวิธีนี้ ก็จะต้องมีการตัดต่อดึงภาพเข้ามา แล้วก็ตัดในส่วนล่างนั้นทิ้งออกไป เพราะไม่งั้นแล้วก็จะเห็น ผู้พูดตัวเล็กมาก ส่วนทางด้านเสียงก็ก้อง ส่วนภาพนี้ก็อัดโดยใช้ฟังก์ชันวิดีโอของมือถือตามปกติ ภาพเสียง ขนาด โอเคเลยค่ะ มาถึงตอนนี้เราก็สามารถสรุปให้กับตัวเองได้ว่าในวิธีการอัดทำคลิปโดยใช้โปรแกรม Zoom แล้วก็ใช้มือถือที่เป็นฟังก์ชัน การอัดวิดีโอนี้ อันหลังเนี่ยน่าจะดีกว่า การใช้ Zoom มีข้อดีก็เพียงแต่ว่าภาพ background สามารถที่จะเปลี่ยนได้ใส่ภาพอะไรก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเท่าที่เคยทำมา ในเรื่อง background ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่มาถึงตอนนี้ก็เพียงอยากจะทดลองเท่านั้นเอง เพราะว่าเห็นโปรแกรม Zoom เขาทำได้ ก็เข้าใจค่ะ เพราะว่าโปรแกรม Zoom เนี่ยที่เขาทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองสำหรับผู้ที่ต้องการสนทนา กันในกลุ่ม แล้วก็ เวลานั่งก็เป็นในลักษณะที่ว่า มือถือหรือว่ากล้องเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าข้างหน้าเราเลย เพราะนั้นก็ห่างแค่1ฟุตหรือ2ฟุตอะไรเท่านั้นเอง ในขณะที่ว่าถ้าเราทำคลิปเนี่ย มันใกล้เกินไปมันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ในระยะห่างสัก1เมตร 1เมตรครึ่ง และเสียงก็ยังคงใช้ได้ดีฟังชัด ทั้งนี้จากโปรแกรม Zoom ที่มีการสนทนากลุ่ม ก็ยอมรับเลยว่า ให้อัดเป็นวิดีโอ แล้วก็เอามาตัดต่อ ซึ่งว่าภาพถึงแม้จะไม่เต็มจอ แต่ว่าเสียง แล้วก็ความคมชัดของภาพนั้นยอมรับเลยว่าดีมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ความจำอะไร เป็นหลายกิกะไบต์เลย อย่างถ้าคุยกันสัก ครึ่งชั่วโมง หรือว่า 45 นาที หรืออะไรอย่างนี้ก็อยู่ในระดับที่มีความจำน้อยมาก ถ้าเทียบกับเป็นกล้องดิจิตอล หรือว่าที่ อัดวิดีโอโดยใช้มือถือนี้ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาทดลอง แล้วก็ได้เห็นผลแตกต่างของ2โปรแกรมนี้อย่างแท้จริง เพราะว่าก็จะได้นำมาปรับใช้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดในการทำคลิปต่อๆไป ทุกอย่างมีข้อดี ข้อเสีย แต่ว่าให้ดึง ข้อดีของแต่ละอย่างตามที่เราต้องการมาใช้ได้ ขอบคุณค่ะที่ติดตามนะคะ และสวัสดีค่ะ